สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนตุลาคมเป็นเรื่องที่ หก กันค่ะ โดยในเรื่องนี้ได้นางเอกระดับตำนานของเกาหลีอย่างอียองแอ หรือที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับบทนางเอกแดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง Series ย้อนยุคประวัติศาสตร์สุดโด่งดังเกี่ยวกับการทำอาหารเกาหลี มารับบทเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ ถือว่าเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของเธอเลย น่าติดตามมากๆค่ะ ว่าแต่จะเป็นบทแบบไหน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Inspector Koo นักสืบอัจฉริยะ แนวของ Series คือ Action ระทึกขวัญ สืบสวนสอบสวนและคอมเมดี้ค่ะ หลากหลายรสชาติมากเลย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเคยเป็นอดีตตำรวจยอดฝีมือคนหนึ่งของสำนักงานตำรวจ ปัจจุบันนั้นเธอได้ผันตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนในบริษัทประกันชีวิต และยังเป็นนักสืบเอกชนอีกด้วย แม้ว่าดูภายนอกเธอนั้นจะชอบเล่นเกมและเครื่องดื่มมึนเมา แต่เธอเองมีปัญญาอันชาญฉลาด สัญชาตญาณอันเป็นเลิศ ทำให้การไขคดีต่างๆนั้น เธอทำได้อย่างสำเร็จอยู่ตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่งชีวิตอันแสนลั้นลาของเธอได้ยุติลง เมื่อเธอได้ทำการสืบคดีลึกลับเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องคดีหนึ่ง ซึ่งมีความน่าสงสัยหลายจุด โดยประเด็นสำคัญคือลักษณะการเสียชีวิตของผู้คนนั้นดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ความเป็นจริงแล้วกลับถูกฆาตกรรมซะมากกว่าค่ะ สุดท้ายแล้วนางเอกจะสามารถไขคดีลึกลับนี้ได้สำเร็จหรือไม่ แล้วฆาตกรตัวจริงจะเป็นใคร เราไปรับชมกันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อียองแอ รับบทนางเอกของเรื่อง อดีตตำรวจฝีมือเยี่ยมที่ผันตัวมาเป็นนักสืบคดีให้กับบริษัทประกันชีวิต รวมถึงเป็นนักสืบเอกชนด้วย ในปัจจุบันเธอกำลังเผชิญกับคดีฆาตกรต่อเนื่องลึกลับคดีหนึ่งอยู่ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง My ไอ ดี is Gangnam Beauty Gangnam Beauty รักนี้ไม่มีปลอม ในปี สองพันสิบแปด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นตัวของเธอเองนะคะออนแอร์ใน อี พี ที่หนึ่ง ร่วมแสดงกับพระเอกไอดอลหนุ่มชาอึนอู นางเอกสาวรุ่นน้องอิมซูฮยาง นักแสดงสาวโชอูรี และนักแสดงหนุ่มควักดงยอน เป็น Series ที่รีเมคมาจากเว็บตูนที่โด่งดังเรื่องหนึ่งของปี สองพันสิบแปด เลยค่ะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปทำศัลยกรรมใบหน้ามาให้สวยขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แต่เธอต้องเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความลับไม่ให้ใครรู้ก่อนที่เธอจะมาพบกับชายคนหนึ่งที่เป็นหนุ่ม popular ที่มหาวิทยาลัย จนก่อให้เกิดความโรแมนติกและเรื่องราวความรักของทั้งคู่เริ่มผลิบาน แล้วก็มีอุปสรรคต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ทั้งคู่นั้นต้องผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ คนที่สองค่ะ คิมเฮจุน รับบทนักศึกษาและนักแสดงละครเวทีมือสมัครเล่นสาวที่หลงรักในศิลปะแขนงนี้เป็นอย่างมาก เธอเป็นคนสดใสร่าเริงอ่อนหวาน เป็นที่รักของเพื่อนๆรวมถึงเป็นหลานสาวที่น่ารักของป้า แต่เธอกลับไปเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรต่อเนื่องที่นางเอกกำลังตามสืบอยู่ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Chip In ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง ร่วมแสดงกับนักแสดงสาวรุ่นพี่มากฝีมืออย่างคิมจองยอง และโอนาลา ร่วมด้วยนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแย่งชิงมรดกอันมหาศาลของคนในครอบครัวเดียวกัน เผยความโลภความเห็นแก่ตัวของกันและกัน เมื่อความโลภได้ครอบงำจิตใจของคน อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ คนที่สามค่ะ ควักซอนยอง รับบทหัวหน้าทีมสืบสวนของบริษัทประกันชีวิต เอ็น ที Life และเป็นรุ่นน้องของนางเอกตอนที่เธอทำงานเป็นตำรวจค่ะ คนที่สี่ค่ะ คิมแฮซุก รับบทประธานของมูลนิธิแห่งหนึ่ง เธอเป็นคนจิตใจดี อบอุ่นและมีความเมตตาค่ะ คนที่ห้าค่ะ โชฮยอนชอล รับบทพนักงานสืบสวนสอบสวนประจำบริษัทประกันชีวิต เอ็น ที Life ค่ะ และคนที่หกนะคะ แพ็กซองชอล รับบทคู่หูเล่นเกมของนางเอก เขากลายมาเป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมสืบสวนที่นางเอกปฏิบัติการอยู่ค่ะ Series เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ใครหลายๆคนกำลังรอคอย เพราะเป็นการ comeback ในรอบ สี่ ปี ของนางเอกสาวระดับตำนานของเกาหลีอย่างอียองแอ ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือมาแล้วหลายเรื่อง และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเธอเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นเธอแสดงบทของนางเอก Series ย้อนยุคที่มีความอ่อนหวาน ดูเป็นผู้หญิงแสนดีมาแล้ว คราวนี้เธอจะมาในบทของนักสืบมีทั้งซีนแอคชั่น คอมเมดี้ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ทำให้น่าดูน่าติดตามมากๆ รวมถึงได้รับรสชาติความแปลกใหม่จากเธอด้วยค่ะ แถมยังแสดงประกบคู่กับนักแสดงสาวรุ่นใหม่อย่างคิมเฮจุน ที่เราคุ้นเคยกับเธอในบทของพระมเหสีแสนเลวร้ายใน Series ซอมบี้ย้อนยุคเรื่องดังอย่าง Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดด้วยแล้ว การเชือดเฉือนฟาดฟันต้องมาอย่างแน่นอนค่ะ พล็อตของเรื่องเองดูไม่มีความแปลกใหม่อะไร แต่ก็แอบเร้าจิตใจแฟนๆ Series อยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ ด้วยความที่เล่นกับฆาตกรโรคจิตที่หลายๆเรื่องก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมาย เรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายทีมงานผู้สร้าง โดยเฉพาะทีมเขียนบท Series ว่าจะถ่ายทอดออกมาอย่างไรให้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ รวมทั้งยังดึงความสนใจให้แก่ผู้ชมได้ตั้งแต่ต้นยันจบ นี่คือสิ่งที่เราคนดูต้องไปพิสูจน์กันจากใน Series ค่ะ เรื่องนี้ยังเป็นโปรเจกต์ใหญ่ฉลองครบรอบ สิบ ปีของช่อง เจ ที บี ซี ป้าเชื่อว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวัง รอรับชมกันได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนางเอกจะสามารถไขคดีฆาตกรโรคจิตรายนี้ได้หรือไม่ และใครกันที่เป็นฆาตกรตัวจริงของคดีนี้ เราไปร่วมสืบพร้อมกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่อง เจ ที บี ซี ออนแอร์ อี พี หนึ่ง ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ต่อจากเรื่อง Lost และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ